สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคอนเทนต์ใหม่นะครับ ก็เป็นคอนเทนต์ชื่อว่า iPhone Power Up นะครับ คอนเทนต์เนี่ยจะเป็นการพัฒนาความรู้ที่เกี่ยวกับตัว iPhone ครับ แล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาทักษะการขาย โดยซีรีส์นี้เนี่ยจะมีระยะเวลา ห้า สัปดาห์นะครับ แต่ละสัปดาห์เนี่ยเขาก็จะปล่อยอ่าข้อมูลความรู้แล้วก็กิจกรรมให้เราทำนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำครบทั้ง ห้า สัปดาห์เนี่ย แล้วก็ทำผ่านทั้งหมดเนี่ย ก็จะได้รางวัลใหญ่ด้วยนะครับ ที่เป็น Exclusive เฉพาะของ Apple สี่ เลย แต่ถ้าอ่าเราทำไม่ผ่านทุกอัน เราอาจจะพลาดบางบางสัปดาห์ไปเนี่ย ก็ขอให้ทำให้ครบ สาม สัปดาห์นะครับ อย่างน้อยก็ได้รางวัลใหญ่ของ Apple ที่อ่าที่กำหนดไว้ให้ตามเป้าหมาย ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นสรุปโดยรวมนะครับของสัปดาห์แรกและสัปดาห์ที่สองนะครับ สัปดาห์แรกเนี่ยหัวข้อหลักก็คือทำไมต้องอัปเกรดตัว iPhone นะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยอ่าวิดีโอที่เป็นกิจกรรมของ iPhone Power Up นะครับ แล้วก็มีข้อกำหนดเงื่อนไขแล้วก็แคมเปญต่างๆของ iPhone Power Up นะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยตัวอ่าสัปดาห์แรกเนี่ยก็จะเจาะลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีของ iPhone สิบสาม แล้วก็ สิบสาม Pro นะครับ ภายในเนื้อหาเนี่ยมันก็จะประกอบด้วยอ่าการเจาะลึกตัว ซี พี ยู นะครับ ตัวที่เป็นชิป เอ สิบห้า Bionic เจาะลึกระบบกล้อง เจาะลึกจอแสดงผลนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เคยได้ทำคลิปที่เป็นหัวข้อย่อยไปแล้วนะครับ ก็ไม่ไม่มีอะไรมาก แล้วก็อีกอีกอันหนึ่งที่เป็นหัวข้อย่อยนั่นก็คือ จะเป็นการช่วยลูกค้าเลือก iPhone สิบสาม แทนที่จะเป็น iPhone สิบสอง นะครับ เพราะลูกค้าบางท่านที่ต้องการอัปเกรด iPhone เนี่ยบางท่านมีความกังวลนะครับว่าอ่า iPhone สิบสาม เนี่ยจะเกินความจำเป็นไปหรือเปล่า นี้มันก็จะมีบททดสอบให้เรานะครับ ช่วยให้เราเนี่ยแนะนำลูกค้าให้เปลี่ยนเป็น iPhone สิบสาม แทนที่จะเป็น iPhone สิบสอง นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นการอ่าทำแบบทดสอบนะครับ ดูสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับ iPhone ทั้งหมดนะครับ เราจะมีแบบทดสอบของเราให้เราทำด้านในเนี่ยก็จะเป็นการทบทวนความรู้เกี่ยวกับ iPhone ของเรานะครับ โดยที่อ่าถ้าเกิดว่าเราทำอ่าตอบถูกทั้งหมดเนี่ย มันก็จะได้ตัว badge ด้วยนะครับ ที่เป็นป้าย ป้ายที่เป็นป้ายความสำเร็จนั่นเองนะครับอ่าทีนี้ก็มาถึงตัวสัปดาห์ที่สองนะครับ สัปดาห์ที่สองเนี่ยหัวข้อหลักก็คือทำไมต้องเปลี่ยนเป็น iPhone นะครับ ก็จะเน้นย้ำเรื่องเหตุผลที่คนส่วนใหญ่เลือก iPhone นะครับ ก็หัวข้อนี้ก็เคยมีแล้วเช่นกันนะครับ มาจากหัวข้อย่อยที่เคยทำคลิปไปแล้ว ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์ การออกแบบที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพพวกนี้นะครับ ที่ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ท้ายท้ายคลิปนะครับ แล้วก็หัวข้อย่อยอีกอันหนึ่งก็คือ อ่าให้เราเนี่ยช่วยให้ลูกค้าเห็นคุณค่าของ iPhone นะครับ ทำไมต้องให้ช่วยให้ลูกค้าเห็นคุณค่าของ iPhone ในหัวข้อเนี้ยมันก็จะเจาะลึกเกี่ยวกับอ่า การ ที่จะให้ลูกค้าเนี่ย อ่ารู้สึกว่า iPhone เนี่ยมีความคุ้มค่าก็จะมีหัวข้อเช่นคงมูลค่ายาวนานมอบประสบการณ์ที่ดีกว่าประหยัดเงินของลูกค้า พวกนี้แล้วก็จะมีอ่าเป็น อ่าคำถามนะครับที่ให้เราเลือกตอบโดยที่เราก็ต้องตอบให้อยู่ในหัวข้อนี้ด้วยนะครับว่าทำช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเห็นคุณค่าของตัว iPhone จริงๆนะครับแล้วก็มาพร้อมกับแบบทดสอบสั้นๆนะครับเกี่ยวกับ iPhone สิบสาม แล้วก็ สิบสาม Pro นั่นเอง ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับเป็นสรุปของซีดนะครับ เรื่องอ่าความรู้ที่อยู่ในหัวข้อของทั้งสองสัปดาห์เนี่ยก็เคยทำคลิปย่อยๆไปอยู่แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรต้องน่ากังวลครับเพราะว่าทำย้ำกันหลายรอบอยู่แล้ว ส่วนสัปดาห์ต่อไปเนี่ยจะเป็นหัวข้ออะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสวัสดีครับ